ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้เราพบกันในเช้าวันทำงานวันแรกของสัปดาห์นะครับวันนี้ 17 มีนาคม คงจะได้เห็นภาพที่ตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้เปิดทำการซื้อขายนะครับ ก็เปิดขึ้นมาก็มาอยู่ในแดนบวกนะครับดูจะสวนทางกับตลาดในภูมิภาคเอเชียเช้าวันนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็แกว่งตัวผันผวนนะฮะแล้วก็ปรับลดลงนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เรื่องของแคว้นไครเมียนะครับซึ่งจัดให้มีการลงประชามตินั้นล่าสุดนี้การนับผลประชามติยังไม่เสร็จสิ้นนะครับแต่ว่าก็นับไปแล้วประมาณสัก3ใน4นั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าเสียงไม่น้อยกว่า 95% ของประชากรในแคว้นดังกล่าวนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะไปรวมอยู่กับรัสเซียนะครับทำให้เกิดความกังวลว่าสถานการณ์อาจจะเกิดความตึงเครียดมากขึ้นหลังจากที่ผล การนับคะแนนชัดเจนว่าคงจะเป็นไปในทิศทางอย่างที่ได้รายงานไปนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นไทยเปิดมาล่าสุดนี้ดัชนีก็ยังอยู่ที่ 1,373.06 ก็บวกขึ้นเล็กน้อยบวกเล็กน้อยนะครับ ส่วนเมื่อวันศุกร์ครับซึ่งเป็นวันซื้อขายวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับดัชนีตลาดหุ้นไทยสามารถปิดบวกได้ ก็บวกไป 1.68 จุดนะครับหรือว่า 0.12% ดัชนีก็ปิดที่ 1,372.18 จุดมูลค่าการซื้อขายพอใช้ได้นะครับ 31,315.14 ล้านบาทนะครับโดยดัชนีเมื่อวันศุกร์นั้นก็แกว่งตัวทั้งแดนลบสลับแดนบวกนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในแดนลบโดยลบต่ำสุดนี่ลบไปถึง 9.99 จุดนะครับขึ้นไปบวกสูงสุดนี่ก็คือจุดที่ ปิด เมื่อปิดตลาดนั่นเองนะครับก็คือ 1.68 จุดครับ โดยภาพรวมแล้วนี่ก็ปรากฏว่าทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นตลาดหุ้นไทยก็วิ่งสวนทางกับตลาดทั้งโลกเลยนะครับโดยดัชนี SET Index เนี่ยสามารถบวกขึ้นมาได้ประมาณ 23 จุดนะครับโดยดูสรุปการซื้อขายก็ปรากฏว่าตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงเมื่อวันศุกร์คือวันที่ 14 มีนาคมนะครับต่างชาตินี่กลับมาซื้อสุทธินะครับก็ตัวเลขรวมแล้วก็คือซื้อสุทธิไป 5,000 กับอีก 52.91 ล้านบาทนะครับก็คงจะมีเพียงรายย่อยกลุ่มเดียวนะครับที่ขายสุทธิไป 6,328.20 ล้านบาทส่วน5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเมื่อวันศุกร์นะครับก็ประกอบไปด้วย True ครับแล้วก็มีหุ้นใหม่นะครับ PCSGH นะครับแล้วก็มีปตท.มี Advance มีกสิกรไทยนะครับ PCSGH นี่ก็เป็นหุ้นที่เป็นบริษัท Holding Company ที่ผลิตบรรดาพวกชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์นะครับ ส่วนตลาดยุโรปแล้วก็ตลาดสหรัฐครับไปดูกันการซื้อขายเมื่อวันศุกร์นะครับเรื่องของยูเครนปัจจัยในเรื่องของแคว้นไครเมียนั้นเนี่ยก็ยังกดดันตลาดอยู่นะครับแต่ว่าปิดตลาดนั้นปรากฏว่าเยอรมนีสามารถบวกได้เนื่องจากว่ามีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของเยอรมนีนะครับก็ปรากฏว่าออกมาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมกรากุมภานี่ month on month นี่บวกขึ้นไปถึง 0.5% แล้วก็ year on year นะครับกุมภาพันธ์เมื่อเปรียบเทียบกับกุมภาพันธ์ปีที่แล้วปรากฏว่าเงินเฟ้อของเยอรมนีเนี่ยบวกขึ้นมา 1 จุดเพิ่มขึ้นไป 1.2% นะครับก็ส่งผลทำให้ดัชนี DAX เมื่อวันศุกร์สามารถปิดบวกได้นะครับ 38.62 จุด หรือว่า 0.43% นะครับในขณะที่ฟุตซี่100ตลาดลอนดอนปรับลดลงไป 25.89 จุดครับ 0.4% CAC 40 ก็ปรับลดลงไป 34.14 จุด หรือว่า 0.8% นะครับโดยภาพรวมทั้งสัปดาห์นี่เป็นสัปดาห์ที่ปรับลดลงหมดเลยนะครับโดยฟุตซี่100ตลาดลอนดอนนั้นปรับลดลงไป 2.8% เยอรมนีนะครับดัชนี DAX ลงไป 3.2 แล้วก็ CAC 40 นั้นลงไป 3.6 นะครับส่วนของสหรัฐครับก็ปรากฏว่ามีตัวเลขสำคัญก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสำรวจโดยทอมสันรอยเตอร์ร่วมกับมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับก็ปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมานะครับก็ต่ำกว่าที่เขาคาดการณ์ครับคือตัวเลขของ Consumer Sentiment เดือนกุมภาพันธ์ของสหรัฐนั้นอยู่ที่ 79.9 นะครับจากที่ตลาดคาดว่าน่าจะอยู่ที่82 นะครับก็ทำให้มีแรงขายออกมานะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตลาดเองลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดการซื้อขายก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้ย่อลงไปไม่มากนะครับยังมีแรงซื้อประคับประคองท่ามกลางมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบางนะครับปิดตลาดดาวโจนส์ปรับลดลงไป 0.27% ครับ NASDAQ ลงไป 0.35% แล้วก็ S&P 500 ปรับลดลงไป 5.21 จุด หรือว่า 0.28% นี่เป็นการซื้อขายเมื่อวันศุกร์นะครับแต่ว่าดูภาพรวมทั้งสัปดาห์นะครับก็ปรากฏว่าดาวโจนส์นี่ลงไป 2.4% ครับ S&P 500 ลงไป 2% แล้วก็ NASDAQ ก็ลงไป 2.1% นะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ครับก็ปรากฏว่าปัจจัยในเรื่องของแคว้นไครเมียนะครับซึ่งผลการลงประชามติก็ออกมาชัดเจนนะครับว่าคงจะไปอยู่กับรัสเซียแล้วก็ตอนนี้สหรัฐเองก็ประกาศไม่ยอมรับ ประชามติดังกล่าวนะครับทางยุโรปเองก็ประกาศว่าอาจจะต้องขับ นะรัสเซียออกจากกลุ่ม G8 นะรัสเซียเองก็ยืนยันนะครับว่าอาจจะเดินหน้าหนุนนะครับมติของบรรดาประชาชนที่อยู่ในแคว้นไครเมียหมายความว่าก็พร้อมที่จะรับไครเมียเข้าสู่เป็นดินแดนของตัวเองนะครับก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ก็เริ่มที่จะเข้าสู่จุดวิกฤตมากขึ้นนะทำให้เช้าวันนี้นี่ค่าเงิน เงินเยนนี่ก็เริ่มแข็งค่านะครับแล้วก็ทำให้หุ้นเองก็เริ่มย่อลงมานะครับนิกเกอีนี่ลงไป 34.77 จุดนะครับ 0.24% นะครับในขณะที่เซี่ยงไฮ้ก็แกว่งตัวผันผวนนะครับทั้งแดนลบสลับแดนบวกนะครับโดยล่าสุดนี้บวกอยู่ 7.20 จุดนะครับ 0.36% ฮั่งเส็งยังลบอยู่นะครับ 23.52 จุด 0.11% นะครับสเตรทไทม์สิงคโปร์บวกเล็กน้อยนะครับ 3.86 จุดครับ 0.13% ส่วนจาการ์ตาแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับจาการ์ตาปรับตัวลดลงไป 30.33 จุดครับ 0.62% ส่วนฟิลิปปินส์นี่เกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับมาดูกันสักนิดหนึ่งค่าเงินเช้าวันนี้ก็ปรากฏว่าเงินบาทเปิดมาแข็งค่าเช่นเดียวกับเงินเยนแล้วก็ยูโรนะครับแข็งค่าหมดเลยนะครับ ส่วนทางน้ำมันครับมาดูกันปิดท้ายกันในช่วงนี้นะครับปรากฏว่าราคาน้ำมันเมื่อวันศุกร์นะครับ WTI บวกไป69เซนต์เบรนท์บวก1เหรียญ18เซนต์ส่วนดูไบนั้นปรับลดลงไป20เซนต์ครับเอาละครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของราคาทองคำครับ
เมืองตราดเมืองบูรพาสุดอาณาเขตแดนอ่าวไทย
คุยข่าวคลุกสุขสัญจรเดือนมีนาคม
ชาวตราดภาคภูมิในใจ ที่เป็นไทยเลือดไทยทุกหยาด
พาเที่ยวคลายร้อนเมืองเกาะครึ่งร้อย
ร่วมจิตใจประสานร่วมสุขอันรักกันดังญาติ
ชิมระกำหวานสุดทางบุรพา ย้อนประวัติศาสตร์วีรกรรมยุทธนาวีเกาะช้าง
ร่วมใจหานไม่ขลาดภาคภูมิใจ
สัมผัส
ชาวตราดร่มเย็นยินดีด้วยเรานี้จิตใจประสานชาวตราดสร้างไทยสรานสร้างบ้านเมืองรุ่งเรืองวิไล
24 ชั่วโมงจังหวัดตราด ศุกร์ที่ 21 มีนาคม ทุกช่วงข่าวสำนักข่าวไทย
ครับราคาทองคำที่ตลาดโคเม็กซ์เมื่อวันศุกร์ก็ยังมีแรงซื้อจนกระทั่งทำให้ราคาก็ขยับบวกขึ้นไปต่อเนื่องนะครับบวกไปอีก6เหรียญ60เซนต์ปิดที่ 1,379 เหรียญนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้นะครับทางฝั่งเอเชียซื้อขายกันก็ปรากฏว่ายังมีแรงซื้อต่อเนื่องครับจากความกังวลเกี่ยวกับประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์นะฮะแล้วก็ดอลลาร์ที่อ่อนค่าด้วยนะครับก็ทำให้เช้าวันนี้เราได้เห็นสมาคมค้าทองคำนี่ประกาศราคาครั้งแรกนี่เขาอ้างอิง Gold Spot 1,383 นะครับบวก50 บาทแต่ว่าครั้งที่2นี่ทองย่อลงมาที่อ้างอิง 1,381 เหรียญ50นะครับก็ลบไป50 บาทก็เท่ากับ2ครั้งที่ประกาศนี้ก็เจ้านะครับราคาไม่เปลี่ยนแปลงเช้าวันนี้จากการประกาศ2ครั้งที่ผ่านมานะครับเอาละครับส่วน SET Index ล่าสุดนี้บวกอยู่นะครับ 1.98 จุด95 จุดครับเอาละครับเราไปพักกันประธานโทษครับต้องลากันเลยนะครับสวัสดีครับ